หมวกใบจาก เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ อันเกิดจากภูมิปัญญาของคนในชุมชน จากการเล่าขานของคนในชุมชนพบว่า เป็นหมวกที่บรรพบุรุษสวมใส่ขณะทำสวนทำไร่มาช้านาน ทำให้ทราบว่าหมวกใบจากได้มีการทำใช้งานอย่างต่อเนื่องมาแล้วนับร้อยปี และปัจจุบันก็ยังมีการทำหมวกใบจากใช้อยู่ หมวกใบจากหรืองอบ เป็นเครื่องสวมศีรษะสำหรับกันแดดกันฝน ภายในเป็นโครงไม้ไผ่ สานตอกกุด้วยใบจากหรือใบลาน รูปร่างคล้ายกระจาดคว่ำ มีรังงอบสำหรับสวมศีรษะ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของใบจากที่มีความทนทานและไม่เป็นเชื้อรา จึงถูกนำมาสร้างสรรค์พัฒนาขึ้นเป็นหมวกรูปแบบต่างๆ หมวกใบจาก เอกลักษณ์ของชาวนาทุ่ง วิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลนาทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร